การเมืองดี ปากท้องดี โอ้โห แน่นมาก แน่นมาก การเมืองดีเมื่อวานเล่าไปแล้ว ถ้าใครอยากรู้ต้องกลับย้อนไปฟังที่เวทีลำปาง วันนี้พ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ ชาวลำพูน ชาวแม่ฮ่องสอน ปากท้องดี นโยบายของรัฐบาลก้าวไกลในอนาคต ปากท้องดีของเราไม่ใช่เพียงแค่การแจกเงิน ไม่ใช่เพียงแค่การไปลงทะเบียนเพื่อจะยอมรับความจนในการที่รัฐบาลยัดเยียดให้ จะให้เขาแค่100 200เปิดประกาศลงทะเบียนคนจนทั่วบ้านทั่วเมือง สร้างภาระให้กับพี่น้องประชาชนขนาดนี้ ผมถามง่ายๆในชั้นกรรมาธิการเรียกกระทรวงการคลังมาสอบ บอกถ้าท่านอยากรู้ว่าคนจนมีเท่าไหร่ ไม่ลงทะเบียนคนรวยให้มันรู้แล้วรู้รอด ไอ้ที่เหลือเนี่ยมันจนแน่นอน แต่กระบวนการคิดของรัฐรัฐนี้ ไปเพิ่มภาระให้กับคนยากจน ไปเพิ่มปัญหา ไปสร้างปัญหาครอบครัวให้กับเขา แบบนี้เราเรียกว่ารัฐที่ไม่ใส่ใจดูแลเราเลย ลงทะเบียนไม่พอสร้างภาระในครอบครัวไม่พอ หลายๆพรรคการเมืองออกนโยบายปุ๊บปั๊บรับโชค ติดป้ายทั่วเมืองปี 62 บอกถ้าเกิดมีบุตรจะได้เงินแสนเงินล้าน โอ้โห คนเดินผ่านป้ายกลับไปถึงบ้านสะกิดเมียแทบถลอกกะว่าถ้าคลอดรอบนี้จะได้เงินแสน สุดท้ายนโยบายดอกจัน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  คลอดออกมาแล้วทำคลอดออกมาแล้ว ไปลงทะเบียนก่อน ลงทะเบียนเสร็จได้600กว่าจะลงทะเบียนเสร็จมาไป2 ขวบ3 ขวบเนี่ยจริงไม่จริง จริงไม่จริง นี่คือที่ผ่านมาว่านโยบายแต่ละอย่างพูดไปพูดไปพี่น้องประชาชนดีใจแต่มีดอกจันทั้งนั้น นโยบายอีกนโยบายหนึ่งผมเก็บหนังสือพิมพ์ไว้อยู่เลย รัฐบาลบอกว่าผู้พิการได้800 บาทจะขึ้นเป็น 1,000 บาททันที พอไปลงทะเบียนบอกต้องจนก่อนนะอีก200ถึงจะให้800เข้าบัญชีอีก200เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถามว่าแล้วกูจะดีใจทำไมยังไม่จนเลย คนพิการต้องเข็นวีลแชร์เพื่อจะไปลงทะเบียนบัตรคนจนอีกรอบ นี่คือรัฐที่ซ้ำเติมมานักต่อนักนับครั้งไม่ถ้วน ถามว่าเราจะอยู่กันแบบสังคมปากท้องแบบเดิมๆแบบนี้อีกต่อไปหรือไม่ จะอยู่แบบนี้ต่อไปหรือไม่ อยู่มาในประเทศนี้ถึงอายุ60 ปีได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ทางนี้เสียงดังฟังชัดดูท่าทาง60อัพหมดเลย ฟังทางนี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงเด็ก18 19ทั้งนั้น นะอยากได้ 3,000 ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศนี้60 ปีแค่บำนาญพื้นฐานประชาชนรัฐนี้ยังให้ไม่ได้ นโยบายปากท้องดีของพรรคก้าวไกลเลยต้องนำเสนอ บำนาญ 3,000 บาท60 ปีขึ้นไปได้ 3,000 บาทบางคนบอกเฮ้ยสสเยอะไปหรือเปล่า ผมบอกว่าจะเยอะไปยังไงถ้าเกิดคุณเทียบกับ600ที่คุณให้แบบเดิมที่ต้องนั่งกินไข่ต้มอ่ะมันเทียบไม่ได้ ไอ้600 700 800เนี่ยใช้อยู่เดือนปีหนึ่งประมาณ 72,000 ล้าน แต่ถ้าเกิดวันพรุ่งนี้ผู้สูงอายุเข้า 3,000 บาททันทีใช้อยู่ประมาณ 480,000 กว่าล้านผู้สูงอายุในประเทศไทย12 ล้านคน ทำได้ไม่ได้คิดว่า ได้ไม่ได้ 480,000 กว่าล้านงบประมาณปีที่แล้ว 3.3 ล้านล้านคิดเป็นเพียงตัวเลขแค่น้อยนิดแต่ 3.3 ล้านล้านเขาเอาไปซื้ออะไร ไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ล่าสุด F16 ที่เขาซื้อมามีภารกิจหลักบินลอยอังคารให้พ่อ นี่ผมกำลังหวั่นอยู่นะว่าถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์เป็นอะไรไปเขาจะเอาเรือดำน้ำมาวนรอบหรือเปล่า ก็เนี่ยคิดดูว่า 3.3 ล้านล้านเขาเอาไปใช้กับอะไรเพราะให้พี่น้องประชาชนถ้าเข้ากระเป๋า 3,000 เนี่ยใช้แค่ 480,000 กว่าล้านอย่างนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลเราเริ่มทำมาแล้ว ในชั้นกรรมาธิการผมเองอยู่ในชั้นกรรมาธิการพิจารณางบประมาณแผ่นดินว่าเงินจากส่วนไหนที่จะมาเข้ากระเป๋าพี่น้องประชาชนบ้าง และสามารถทำได้นำเสนอในสภาผู้แทนราษฎรเป็นเรื่องที่กรรมการพิจารณาเสร็จแล้วว่าเงินงบประมาณ 480,000 จะได้มาจากตรงไหนและพี่น้องประชาชนคน 60 ปีในประเทศไทยมี 12 ล้านคนจะจ่ายได้ทันทีแต่ติดอยู่อย่างเดียวก็คือว่านายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเขาไม่เห็นหัวประชาชน เพราะฉะนั้นรูปเล่มมีอยู่แล้วมีการพิจารณาแล้วเงินมีแล้วเหลือเพียงอย่างเดียวรอบนี้ก้าวไกลไปทำขั้นตอนแล้วรอบหน้าให้ก้าวไกลไปเซ็นงบประมาณนโยบายนี้ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ได้เสียงดังขนาดนี้อยากจะให้สัก 3,500 นี่เป็นนโยบายรัฐสวัสดิการที่เราอยากให้รัฐดูแลพี่น้องประชาชนไม่ใช่เพียงการช่วยเหลือเป็นครั้งคราว เงินเด็กแรกเกิดที่ผมบอกเมื่อสักครู่ รัฐบาลใหม่ของพรรคก้าวไกลเราให้ 1,200 บาทโดยไม่ต้องลงทะเบียนใดๆท่านแจ้งเกิดมีสูจิบัตรสิ้นเดือนท่านรับไปเลย 1,200 เพราะลูกท่านอดนมจนถึงลงทะเบียนเสร็จไม่ได้ พี่น้องประชาชนหลายๆคนต้องผ่านวิกฤตหลายๆอย่างที่รัฐบาลบริหารผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่คนที่เข้ามาช่วยเหลือก็เป็นเพียงการช่วยตัวเอง เมื่อกี้สภาพอากาศเป็นยังไงทุกคนก็รับสภาพสสต้นนิติพลผิวเหมาะก็พูดแล้วสสอภิชาติสิริสุนทรก็พูดแล้ว เรื่องของภาวะอากาศที่ทุกคนต้องรับสภาพอยู่ทุกวันนี้ ถามว่ามีฝุ่น PM อยู่รอบเนี่ยประตูท่าแพเมื่อกี้ก่อนขึ้นมากดแอปเปิดขึ้นมาเนี่ย ฝุ่น PM ขึ้นสูงขนาดนี้ถามว่าพี่น้องกลั้นหายใจไปหายใจที่บ้านได้ไหมที่เพิ่งซื้อเครื่องฟอกอากาศมาได้ไหม แต่เราต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ทุกวัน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 เราต้องเผชิญกับสิ่งที่รัฐไม่เคยสนใจใยดีอะไรพวกเราเลยผมพูดที่เวทีลำปางไปแล้วเมื่อวาน บอกว่ามีคำพูดหนึ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยนชีวิตจากผู้รับเหมางานระบบไฟฟ้ามาเป็นนักการเมืองที่ต่อสู้เรื่องรัฐสวัสดิการนั่นก็คือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เมื่อครั้งอนาคตใหม่คุณธนาธรบอกว่าการลงทุนเปลี่ยนอนาคตที่ลงทุนน้อยที่สุดและเปลี่ยนอนาคตได้มากที่สุดนั่นคือการลงทุนออกมาเลือกตั้ง พ่อแม่พี่น้องอยากมีรายได้เพิ่ม วันนี้ทำงานประจำอยากมีรายได้เพิ่มเปิดร้านกาแฟร้านหัวมุมตรงนี้ต้องลงทุนหลักหมื่นหลักแสนจริงไม่จริง อยากเปิดร้านอาหารสักร้านหนึ่งต้องลงทุนหลักแสนหลักล้านเพื่อให้ได้รายได้เพิ่มขึ้นเข้ากระเป๋าจริงไม่จริง แต่การลงทุนที่ลงทุนน้อยที่สุดและทำให้ทุกท่านได้เปลี่ยนอนาคตได้มากที่สุดนั่นคือท่านลงทุนเดินเข้าคูหากากบาทพรรคการเมืองที่นำเสนอนโยบายที่เปลี่ยนแปลงอนาคตทุกท่านได้ พรรคการเมืองที่นำเสนอผู้สมัครเลือกตั้งที่สามารถไปเป็นกระบอกเสียงแทนทุกท่านได้นักการเมืองที่เข้าไปทำงานแทนทุกท่านแล้วนำนโยบายมาพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้กับทุกท่านได้ นี่คือการลงทุนเข้าคูหากากบาทแล้วอนาคตของท่านจะได้เปลี่ยนแปลงไปแน่นอนท่านก็ต้องไปเสี่ยงดูว่า พรรคที่ท่านเลือก จะได้เข้าไปนำเสนอไหม นโยบายแบบนี้พรรคที่ท่านเลือกจะสามารถทำได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นความมั่นใจเดียวอยู่ที่เรา ตัวเราเท่านั้นปากกาของเราเท่านั้นที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้แต่ขอให้ท่านจงเชื่อมั่นเชื่อใจกับสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านเชื่อคนที่ท่านหวังและท่านเข้าคูหากาเพื่อการเปลี่ยนแปลงกาพรรคก้าวไกลประเทศไทยและอนาคตของทุกท่านไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอนครับ สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องเชื่อมั่นให้ได้มากที่สุดนั่นก็คือ ใครล่ะจะมานำพา พรรคที่เรารักพรรคที่เราชอบคนที่เรารักคนที่เราชอบนั่นก็คือผู้นำ พรรคก้าวไกล เราเปิดตัวมาวันนี้ถือว่า3 ปีกว่า นะ หัวหน้าพรรคที่พรรคก้าวไกลเสนอตั้งแต่วันแรกนั่นก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ และหลังจากการที่เราเสนอหัวหน้าพรรคเราก็ได้ประกาศทันทีว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามพรรคก้าวไกลคือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อย่างแน่นอน นี่คือความชัดเจนความจริงใจที่เรามอบให้กับทุกท่านที่เป็นเจ้าของพรรคเช่นกัน และวันนี้ นโยบายการเมืองดีปากท้องดี มีอนาคตนำเสนอให้กับทุกท่านแล้วเหลือเพียงผู้ที่จะเข้าไปเซ็นอนุมัตินโยบายต่างๆให้เป็นจริงได้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขอเสียงปรบมือดังๆยาวๆดังอีก
ผู้คนและการเดินทาง ก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า
ดังอีก ขอเชิญผู้สมัครจากจังหวัดเชียงใหม่ทั้ง 11 เขต
เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง
ขอเชิญผู้สมัครจากจังหวัดลำพูน
เส้นทางของการเปลี่ยนแปล
ขอเชิญผู้สมัครจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน
งคือผู้คนและการเดินทาง
เขาเหล่านี้จะไปเลือกนายกรัฐมนตรีในสภาผู้แทนราษฎร
ก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง
เขาเหล่านี้จะไปโหวตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปขอเพียงพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ชาวลำพูนชาวแม่ฮ่องสอน
เส้นทางของการเปลี่ยนแปล งคือผู้คนและการเดินทาง
ไว้วางใจขอเสียงปรบมือดังๆยาวๆต้อนรับว่าที่นายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลครับ
ก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงคือผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า